มา คลิปนี้ถ้าที่หนึ่งอาจจะตัด ไฮไลท์ ไฮไลท์ลงลงลง YouTube นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่า top form หรือเปล่า นะ top form เนี่ยตัดลงไฮไลท์แน่นอน <laughs> อ่าไปไหนดี bus station แล้วกัน bus station อีกพันกิโล เอ้ย หนึ่งกิโลพันกิโลเลยเหรอ พันกิโลเลยเหรอ โดดลง นี่เหรอลงนี่เดี๋ยว ลงนี่เดี๋ยว ลงนี่ก็ได้นะ มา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  โอเค จะมีใครลงมาไหมเนาะ อย่ามีเลยครับ อย่ามีเลยครับ มาแล้วหนึ่งตัว ยิงมาก่อนเลยมา จะล่อมันตั้งแต่ตอนนี้แหละ ลงข้างล่างแล้ว เก็บไปหนึ่ง ถึงกับเฟิร์สบัต แต่ไม่ได้เล่นอ่า Call of แบบอันนี้มานานมากเลย ปกปกติเล่นแต่ พับ จี ไม่คุ้นเท่าไหร่หรอวะเดี๋ยวต้องใช้เวลานะ ไม่คุ้นเท่าไหร่ เพราะปกติกดแล้วมันมันจะไม่เล็งให้นะครับมันมันยิงเลยถ้าเป็น พับ จี นะ อันนี้ต้องเล็งเล็งก่อนอะไรเงี้ย ก็โอเคไม่เป็นไร สวัสดีครับ โอเคเก็บสวย โอเค ว้าวไปอีกหนึ่งคันครับ มันจะมีการยิงกันเกิดขึ้น เมื่อกี้เห็นขึ้นเป็นกระสุนใช่ไหม ถ้าตามไม่ฝาด สีเหลืองเมื่อกี้ ช่างมันเลยไปเก็บของเนี่ย ไม่มีอะไรเปิดประตู ลูกซองเอา มาใช้ซะระยะประชิด เผื่อเผื่อได้ปั๊มใส่ใคร first aid โหเต็มเลย รวยเลย รวย first aid เลย นี่ไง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  มันยิงใครมายิงกันอยู่ โอเคเราก็ไปจอย อย่ายิงยิงโง่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวแตก อะไรอะไร ใกล้เอาลูกซองนะใกล้ลูกซองนะบอกก่อน ไม่ไปไหนอะ ไปไหนพี่อยู่นี่ ไปไหน cover ต้นไม้ก็มี เดินลงเนินทำไม อะไรอะไรของพี่ครับเนี่ย เนี่ย cover cover ต้นไม้ก็มี เออ เก็บไป เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกัน เกือบเหมือนกันกดไม่โดน เกือบแตกเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าคันกัน อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย กระโดดจ้าโดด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  โอเค แต่มาก็คิวเสียนะ อ่า มาดีนะมาดีนะ อ่าถ้าเกิดคลิปนี้มีมากกว่าสิบอ่ะอ่าสิบคิวแล้วลงแน่ <laughs> ตัดลงไฮไลท์ได้เลย ไป อย่าอย่าเดินที่พื้นนะเดินบนอาคารเนี่ยเอ้ยบนอาคารเนี่ยแหละบนภูเขาบนเนินเขา เออบนอาคารอะไรวะเนี่ย อีกไกลไหมเนี่ย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็ดูระหว่างทางเผื่อเจอของดีนะฮะ ของดีคือคนนะไม่ใช่อะไร เฮ้ยนี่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 เนี่ยยืนส่องอยู่แล้วนะ เนี่ยเนี่ยยืนส่องอยู่แล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ สายตาดีจัด แตกไปดิ แตกไปดิ ดีนะผมตาดี ว่าตัวอะไรอะไรว่าคนนี่หว่า เรียบร้อยครับลงไปนอนครับที่พื้น ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เป็นไร แค่นี้ผมก็เพียงพอนะแค่นี้ ผมเป็นคนเล่นแล้วแบบ ไม่ได้แบบ ฟาร์มของนะครับ มีปืนยิงก็ใช้ได้อะ มีปืนยิงก็ที่หนึ่งได้นะครับ ปิดตัวปิดตัว ปิดตัวก่อนปิดตัวก่อน เพิ่มเลือดแป๊บนึง อ่าโอเค อ่าแหลกแหลก มีความแหลกนิดๆ โอเคพร้อมบวกครับ อยากได้รถมากอะตอนนี้ มีไหม ไม่มีช่างมัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เช็คของวิ่งแบบผ่านๆอย่าเก็บหมดนะ กระโดดสิพี่ โอเค คราวนี้ถ้าทางน่าจะน่าขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้นะ มันเห็นของ ขอเป็นขอขอเป็นของดี ปีนขึ้นมา ของดีครับ ซึ่งใช้ไม่ได้สักอัน เฮ้ย ไป ของดีใช่ไหมขิงดอง ไม่สามารถแอบได้ซึ่งไม่รู้จะแอบทำไม ไปออก เพื่อ ไปแล้วครับ ลดระยะเวลาวิ่งมา ถ้าวิ่งมันมันนานนะเดิน ช้าๆสโลปมาเอ้ยอะไรอะ อ๋อไอ้ดันไอ้นี่ประลองเนี่ย ใช่ไหม แวะก่อนแวะก่อน แต่เราจะแวะตรงนู้นขาดมาตัวเดียว ไม่ไม่ไม่ควรเท่าไหร่ มีคนเก็บของแล้ว มีคนเก็บของแล้ว กระสุน โอเคเราอยู่ห่างตรงนี้ได้ยิ่งดีนะ ไปดีกว่า มอไซค์ อยากได้รถยนต์มากกว่า ไอ้นี่ไงรถไงโอเค โอเคเราเอ้ยเก็บของแล้วก่อน เก็บแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปกัน ว่าแต่มันขึ้นยังไง อ้าว แล้วปีนนะพี่ ปีนนะพี่ปีนไงพี่ฮัลโหล ขึ้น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  ขึ้นพี่ มันยิงใครวะ มันยิงอยู่ค่าย มันปาระเบิดแล้วมองใคร เออช่างมัน ไม่ใช่ธุระของเรา เราไปดีกว่า ไปดีกว่า ถนนหลักแล้วถนนหลักแล้ว รถในเกมนี้ขับยากมากนะ ยากจริงๆ ยากสุดๆผมว่า พับจี ยากนะอันนี้ยากกว่า แล้วค่อยๆขับ มีคนตายด้วยนะครับตรงนี้ นี่ไง อ๋อไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะเดินผ่านอะไรโถ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ยืนขนาดนี้ ลูกซองนะลูกซองปั๊มนะระยะใกล้ๆเอาไปนู่นแล้วไปไหนอยู่นี่บอทปะเนี่ย บอทหรือเปล่า ใครวิ่งอยู่ใกล้ๆวะเนี่ย นี่ไง หรือมันไม่เห็นผม เห็นดินี่ยิงผมอยู่เลยเออ ดูดิเก้าแล้ว จริงแล้วบนวะ อะไรนะฮอนะซากฮออะไร เมื่อกี้เหมือนกันมีการยิงกันเกิดขึ้นข้างหน้านี่ไง เจอเจ้าของเสียงแล้ว เจอเจ้าของเสียงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาเขา ไอเรือไปดุมๆ เดี๋ยว หา cover ด้วย ไปไหนแล้ววะ ข้างหลังก็มีอะ นี่ไงนี่ไงนะ โอเคได้อยู่เกือบตาย หา cover ด่วน เมื่อกี้คือสมาธิเลยครับคือไม่พูดเลยนะเมื่อกี้ อยู่อยู่อยู่ช่วงโลก คือนิ่งแล้วเงียบแล้ว ดูรอบๆโอเคโอเคเคลียร์อยู่ โอ้ เมื่อกี้อยู่ช่วงสถานการณ์คับขันเลยนะ โอ้โหโลกเลยเมื่อกี้โลกเลยโลกเลยทำไม่ถูกโลกเลย กดไม่ทัน เสียงปืนมาจากไหนทางทางขวา ทางขวากำลังยิงกันอยู่ปอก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 เลย โอ้ไกลเรื่อยๆ ข้างหน้านี่กันนะ ยิงวิ่งยิงใกล้ ยิงช้าเจน หาเจ้าของเสียงกันไหน เจ้าของเสียงอยู่ไหน เจ้าของเสียงอยู่ที่ใด ไหนวะ เออเจ้าของเสียงไม่อยู่ไปไหนวะ เดินไปอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ เตรียมตัว อาจอาจอยู่ในบ้านก็เป็นได้ เอากระสุนมา Surprise motherfucker เลยทีเดียว ไม่มีกระสุนบ้าน อ่าอ่าหลังบ้านหลังบ้านเนินเขา อยู่บนเนิน ว่าแต่ต้นเสียงอยู่ไหน เอ้ยข้างหลัง แสดงว่ามันยิงกันอยู่นะมันยิงกันอยู่นะนี่ไงเนี่ย อะไรล่ะเย็ดโนเลยล่ะ โอเคของไม่เก็บแล้วกัน เสียเปรียบเสียเปรียบเดี๋ยวมันวิ่งมายิงเรา เสียเปรียบเสียเปรียบ โอเคสบายใจไปปลอดหนึ่ง ขึ้นที่สูงก่อน นี่ไง เอื้อแตกเลยเรียบร้อย เอ้ย อะไรครับเนี่ย มันหันหลังแท้ๆยิงไม่โดนมันเลย เสียเลยเสียเลย แต่ก็ ก็ได้อยู่นะเกินสิบนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม สิบหรือเก้าวะเมื่อกี้ สิบแหละ เดี๋ยวรอดู สิบเอ็ดโอเคตัดไฮไลท์ได้อยู่ <laughs>